อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังกันนะในช่วงของรายการชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ทุกวันบ่าย 3นะคะ 15:10 น.จนถึง 16 นาฬิกานะคะฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวสารที่ดานินำมาฝากกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าเราก็จะมีงานใหญ่กันอีกแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะจากประเทศจีนนั่นเองค่ะซึ่งในปี 2566 นี้เนี่ยนะคะนอกจากว่าจะมีการเปิดประเทศเพิ่มขึ้นของหลายประเทศแล้วเนี่ยก็ยังมีข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะคะเมื่อรัฐบาลจีนเขามีการประกาศยกเลิกเรื่องของมาตรการนะคะ กักกันโรคโควิดนักเดินทางนะคะตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2566 นะคะซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อประเทศไทยแล้วก็เศรษฐกิจไทยของเราเป็นอย่างมากนะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนเป็นกลุ่มประเทศแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญนะคะทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็การลงทุนของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปี 2566 เนี่ยกลับมาได้ 80% ของปี 2562 โดยรายได้เนี่ยประมาณ 2.8 ล้านล้านบาทนะคะแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายจำนวนนักท่องเที่ยวให้กลับมาได้ 50% หรือประมาณ 20 ล้านคนนะคะเมื่อเทียบกับช่วงปีที่ก่อนที่จะเกิดโควิด -19 นะคะในปี 2562 นั่นเองนะคะซึ่ง จากประเด็นนี้เนี่ยนะคะทางการประชุมของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้าไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะคะว่าที่มีการประชุมกันไปนะคะที่ประชุมก็มีความเห็นดีแล้วก็แบบความเห็นที่ดีค่ะแล้วก็เป็นแนวทางเอกฉันท์ที่จะทำไปด้วยกันเรื่องของนโยบายต่างๆที่ใช้ ไทยเนี่ยไม่ได้มีการเจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะเกณฑ์ที่เขาใช้ยึดตามกฎหมายต่างๆทั้งกฎหมายในประเทศและก็กฎอนามัยระหว่างประเทศนะคะโดยมีคณะกรรมการวิชาการภายใต้พระราชบัญญัติโรคติดต่อแห่งชาติพุทธศักราช 2558 เป็นผู้ให้คำปรึกษายึดตามข้อมูลอยู่จริงปฏิบัติจริงนะคะซึ่งทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็มีการกล่าวกันนะคะส่วนปัญหาประเด็นนะคะก็คือโซเชียลต่างๆที่ออกความเห็นด้วยความหวังดีแต่ว่าเป็นการออกความเห็นโดยยึดข้อมูลจากต่างประเทศจากโซเชียลมีเดียซึ่งมีจริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วก็ใช้ความคิดความรู้สึกไปพิจารณาจนเกิดข้อกังวลให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งยืนยันนะคะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่ได้ประมาทมีการเตรียมการดูข้อมูลแล้วก็มีการวางมาตรการที่เหมาะสมสมเหตุสมผลอย่างไรก็ตามก็จะมีการติดตามประเมินผลตามมาตรการที่ออกมาเป็นระยะนะคะเพื่อให้มั่นใจว่า จะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกตินะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางนายแพทย์โอภาสก็กล่าวด้วยว่าไม่ต้องกังวลมากนะคะเรื่องของสายพันธุ์จากจีนค่ะเพราะว่าเชื้อมีทั่วโลกไทยเองก็มีเชื้อ BA.5 แล้วก็มีภูมิต้านทานแล้วส่วนข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ทำประกันสุขภาพนักท่องเที่ยวเข้าไทยให้ครอบคลุมการรักษาโรคโควิด -19 ยืนยันว่าเป็นส่วนแยกที่ไม่ได้รวมกับค่าเหยียบแผ่นดินที่เป็นเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะซึ่งการทำประกันจะเน้นประเทศที่กำหนดให้ตรวจ RT-PCR ก่อนกลับเข้าประเทศเพื่อป้องกันเหตุนักท่องเที่ยวตกค้างในไทยนะคะจะได้มีเงินประกันมาช่วยดูแลไม่เป็นภาระให้กับประเทศไทยส่วนรายละเอียดเรื่องของวงเงินประกันขั้นต่ำจะหารือกับทางคปภ.กำหนดให้มีความชัดเจนมากอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นการประชุมนะคะที่ทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันสำหรับเรื่องของการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวของประเทศจีนนะคะซึ่งในพื้นที่นราธิวาสของเรานะคะ ทางด้านของ นายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสก็ได้ให้ความเห็นในประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามจาก นายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะ
เรื่องของโควิด ซึ่ง ในประเทศไทยเองที่ต้องเตรียมพร้อมเรื่องของการรองรับการเดินทางมาของชาวจีน ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นไปเนี่ย 8 ที่จะถึงเนี่ยนะครับ 8 มกราคมเนี่ยในส่วนตรงนี้นี่มีความห่วงใยในเรื่องของการที่อาจจะมีการแพร่ระบาดของโควิดจากประเทศจีนในส่วนนี้เนี่ยก็อยากทำความเข้าใจในส่วนของว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวรองรับในส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับคือกลุ่มที่เสี่ยงสูง 608 เนี่ยเราจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนในกรณีที่เกิน 6 เดือนไปแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนครับส่วนในกลุ่มอื่นในที่เคยฉีดไว้แล้ว3 เข็ม 4 เข็มนี่ก็จะมีความสบายใจได้ในส่วนที่เรื่องภูมิคุ้มกันนะครับเพราะเราเชื่อว่าสายพันธุ์ที่ประเทศจีนที่ระบาดอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ประเทศไทยเคยผ่านจุดนี้มาแล้วเป็นสายพันธุ์เช่น B5.2 B5 แบบนี้จะเป็นกลุ่มที่สายพันธุ์ได้ผ่านการระบาดในประเทศไทยแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าจะมีภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเกิดจากการที่เคยติดเชื้อมาหรือเคยฉีดวัคซีนมาก่อนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่าสถานการณ์การระบาดที่เกิดจากการเปิดประเทศของประเทศจีนและเข้าเที่ยวประเทศไทยเนี่ยยังไม่เป็นที่น่ากังวลจนเกินไปนักนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลส่วนที่ต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเช่นใส่หน้ากากในยามที่จำเป็นคนหมู่มากไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกันหรือกรณีที่คนสูงอายุก็ลองดูกรณีคนที่มี อาการต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ แยกส่วนตัวออกไปได้ด้วยนะครับในการดูแลนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ให้ความห่วงใยจากสาธารณสุขนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสของเรานายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์นะคะที่พูดถึงประเด็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะในเรื่องของโควิด -19 นั่นเองค่ะเน้นย้ำเลยสำหรับกลุ่ม 608 นะคะไปฉีดวัคซีนไปรับวัคซีนกันได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านส่วนใครที่ ฉีดแล้ว 2 เข็มจะไปเพิ่มเข็มกระตุ้น 3-4 เข็มก็ไปได้เลยค่ะที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะแต่มาตรการหลักๆที่เราสามารถดูแลตัวเองได้นั่นก็คือเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ เว้นระยะห่างนะคะในที่ที่คนมีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เว้นได้ก็เว้นเนาะรวมไปถึงล้างมือบ่อยๆนะคะพกเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ไว้จะดีมากเลยนะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการป้องกันเรื่องของโควิดอย่างเดียวนะแต่ว่าโรคอื่นๆที่จะตามมาจากทางเดินหายใจเรื่องยิ่งช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ้านเราฝนตกอยู่นะคะก็จะได้ระมัดระวังเรื่องของโรคภัยต่างๆที่จะมาในช่วงของหน้าฝนด้วยนะคะนี่ก็ฝากคุณผู้ฟังกันเนาะในช่วงของรายการชีวิตดีๆที่ชายแดน